บนน่าจะมีงานให้เราทำพี่ พี่ไปไหว้แพนด้ายังไงได้เหรียญเม็ดละพันเลยนะ
อะไรวะ
อันเนี้ยข้างบนเนี้ยได้อันละพันเลย
ใช่เหรอ
ใช่ครับ เนี่ยไหว้แพนด้าตัวเนี้ย แต่เราต้องมาซื้อของกันนะพี่เดี๋ยวพาไปซื้อ
หมอไหว้แพนด้าไหม
ได้ค่ะไปสิปะ
ฮัลโหลชนขนาดนี้ไม่ชนให้ผมตายไปเลยล่ะ
ไม่ได้ชนเลย
เขามี
เปา
สวัส
ดีครับพี่เปาครับสวัสดีครับพี่เปาสวัสดีครับ
ลืมน้องแล้วลืมน้องลืมพี่ลืมน้องแล้ว
โอ้ยพี่จะรู้จักไหมเนี่ยพี่จะไม่รู้ว่าใครเป็นใครเป็นใครเลยเนี่ย
เฟิร์สเอง
อ๋อไอ้เฟิร์สเหรอ
เนี่ยซื้อกอไผ่อันละ100เนี่ยพี่ไปไหว้
อ๋อได้ ไผ่พงศธรเนี่ยนะ
เฮ้ยอาจารย์แดงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์แดงมาจากไหนครับเนี่ย
พี่เปาสวัสดีครับท่านผู้เจริญทั้งหลาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผม FC นะครับอาจารย์แดงกีตาร์
เห็นแล้วเห็นแล้วไอ้นี่น้องนี่อยู่ โอ้
อะไรพี่เปา
ฮัลโหลยูตะ
พี่อยู่ไหนอ่ะ
อยู่เขาอำนวยครับ
ทำอะไรเขาด้วยพี่
เนี่ยมาอยู่กับไอ้ต๊อดเนี่ย
เนี่ยพวกผมอยู่ตึกแดงเนี่ยพี่
มึงประชุมกันเลยกูจะไปเกี่ยวอะไรเขารู้กูอยู่แล้ว
ไม่ผมก็อยากให้พี่รับรู้ด้วยน้องมันก็อยากเห็นนี่
ไม่ต้องเห็นกูหรอกไอ้เหี้ยกูเป็นตัวละครลับบอกเลย
โอเค
ครับผมครับผมไอ้
เขาบอกว่าน้องกำลัง
ยูตะเดี๋ยวเจอเราเดี๋ยวพี่โอนเงินให้8,000นะพอดีที่โอนให้ไว้เขาทำงานไม่ได้นะอะไรไม่รู้สักอย่าง
ได้แล้วครับโอเคพี่ได้
อ๋อนี่ไงวันนี้เขาเปิดกาชากันค่ะพี่เปา
อะไรนะ
นี่ไงเห็นคนเยอะๆนี่ปะเขาเปิดกาชากันเขาก็เลยไม่ได้รับงานแท็กซี่
อ๋อแล้วเมื่อไหร่หมอจะเปิดใจครับ
เปิดใจตั้งนานแล้วค่ะพี่เปา
หมอเขาว่า ต้องยืนอยู่บริเวณนี้คนเดียวอ่ะผมที่ผมให้อาหารอ่ะ
ได้ครับ
เนี่ยให้ละ ทำไมเขาถึงมีแพนด้าไว้ในนี้เหรอ
น่าจะใช่มันได้เหรียญเหรอครับได้เหรียญใช่ไหม
กล่องซ่อมมามึงทำเกินไปแล้ว
อะไรเมื่อกี้มึงแล้วมึงไปชนเขาทำไม
มึงทำเกินไปแล้ว
เอาตายแล้วตายแล้ว
ไอ้ตอส
พี่เมื่อกี้ไอ้เมื่อกี้
ไม่แล้วมึงชนกูทำไม
ชนอะไร
มึงชนเพื่ออะไรมึงเอาคืนเพื่อ
เอาคืนอะไรก็มึงชนมึงไม่เอามึงชนมึงไม่รับผิดชอบเขาอ่ะ
คืออะไร
ไม่ผมจ่ายแล้วผมจ่ายแล้วไม่ผมจ่ายให้พี่จอร์จ
แล้วเป็นอะไรแล้วเป็นอะไร
จ่ายเงินให้พี่จอร์จผมแล้ว800ครับผมจ่ายเงินแล้วผมจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้เขาแล้วครับ
เกิดอะไรขึ้น
ก็กูมองไม่เห็น
เดี๋ยว
เห็นเป็นอากาศ
ลงคุยดีกว่าเอ้ยลงคุย
หนีนะครับพอดีจะไปข้างนอกครับหนีนะครับ
ได้มึงชนใครก็ได้แต่มึงชนพี่เปาไงเรื่องของเรื่อง
ไม่เป็นไรนี่ใครนี่บ๊อบเหรอ
เชี่ย
อุ้ย
บ๊อบเหรอบ๊อบใครนี่จอใช่ไหมครับ
ไม่ได้ด้วยใช่ครับ
โอเคครับโอเคครับโอเคครับ
อันนี้ชื่ออะไร
มึงชนกูชนได้ด้วยแต่มึงชนพี่เปาอ่ะไอ้ที่มึงทำได้ไงไว้สัตว์
อะไรครับพี่ชายผมแล้วคุณไปชน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เขารับผิดชอบไปแล้วแล้วมึงชนมึงรับผิดชอบยัง
อ้าวคุณไปรับผิดชอบแล้วครับ
คุณไปชนใครเขาเนี่ยตอส
อันนี้ต๊อตตี้เหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้อ๋อโทษทีครับที่เราคุยกันอ๋อลืมโทษที
เอ้าอันนี้หัวแก๊งจอร์จซาร่าหรือเปล่าครับเนี่ย
รับลูก
ใช่เหรอครับเนี่ย
โทษทีครับ
โอ้ยแต่งตัวซะลุกใหม่เราจำไม่ได้เลย
อ๋อเป็นเพื่อนกันรู้จักกัน
รู้จักกันรู้จักกัน
โทษทีครับใช่ครับโทษทีครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
แต่ที่มันชนพี่เปานี่ผมไม่ยอมนะ
เฮ้ยบ๊อบมึงอะไรเนี่ยบ๊อบ
ไม่ได้นะ
มึงเลิกตะโกนนี่จมูกมึงขาวจั๊วเลยมึงเป็นอะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรพูดเรื่องอะไรอ่ะ OC นะ
อะไร OC ยังไงก็นี่จมูกขาวไหมเนี่ย
อะไร
ขาวไหมเนี่ย
อะไรคืออะไร
OC อะไร
อะไรครับเนี่ย
ไอ้น้องเรียนอะไรเนี่ยน้อง
เรืออะไรอ่ะเรืออะไรอ่ะโหล
เฮ้ยฮัลโหลน้องไอเสียงน้องมันทุ่มๆนี่เป็นไมค์หรือเป็นที่ตัวหยอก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 
แล้ว แยก
นี่สุลต่านไหมครับพี่จอร์จ
ครับก็รอครับ
หมอเข้ามาทางขวาเลย
ครับครับ
โทษครับโทษครับโทษครับโทษโทษโทษ
ไอ้ตอด
โทษครับ
ไอ้เหี้ยหมูขาวเดี๋ยวมึงเจอกูไอ้สัส
ว่ามึงตั้งใจแหละไอ้ตอด
อะไรตั้งใจอะไรเอาบอกว่าก็มึงทำหมอย้อยกูตายแค่นั้นแหละ
อ้าวหมอย้อยตายเหรอ
ใช่ครับมันเป็นคนทำ
ทำยังไงกูทำยังไงอะกูทำยังไง
ใครทำอะ
มึงขับรถชน
นี่ไอ้เสื้อดำเนี่ยมันแทงอะพี่
ไอ้บ๊อบอะนะ
ขับ
ใช่
บ๊อบแทงหมอย้อยเหรอ
ไม่ได้ครับ
ผมก็เลยไปเอาเคนเมื่อกี้เนี่ย
อ้าวไอ้เหี้ย
ไปเรื่อย
และแหละ
ไม่เคยขอโทษเขาเลยนะ
ชนเขาทำไมตอดหมอเขาจะ
ไปพี่ไป
ไปไหนแล้วอ่ะ
เล่นแหละจังวะตอดเอ้ย
ไอ้สามตัวบาทนี่ไม่มีที่สิงอยู่เดี๋ยวกูจะกระทืบแม่งด้วย
กระทืบมึง
พี่หมอครับผมทำหรือเปล่าครับพี่
ครับไม่เป็นไรครับไม่ได้ทำครับไม่ได้ทำ
ไอ้หมู
ครับ
หมู
หมอน้องแดดครับหมอร้อน
มึงขับเข้าไปแล้วมึงพูดกับไอ้พวกสี่ตัวนั้นให้พี่ดีบอกว่า <coughs> มีเฮียอะไรเปล่าครับแล้วมึงก็ขับหนีเลยนะ <laughs> เร็ว
ๆใครอ่ะ
<laughs> น้องชายผมเองพี่
ใช่เหรอ ซีซัวอีกแล้วไอ้สัตว์
เอาคนในแก๊งผมเก่านี่แหละ
แก๊งมึงอีกแล้ว
ใช่ลูกแก๊งน้องผม อ้าวน่าเห็นป่ะเอาเป็นอะไรอ่ะ เอาดิเอาดิ ไอหมูมึงเอามันดิหมู
อย่าทำพี่ผมครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะเพื่ออะไรอ่ะ
ผมอย่าทำพี่ผม
เดี๋ยว
ไอหมูเพื่ออะไรอ่ะเพื่ออะไรอ่ะ
หมูกูอยู่ในรถหมู
ทำอะไรกันน่ะ
รถพังเลย
แล้วเอ้ยเป็นอะไรเนี่ยครับเป็นอะไรเนี่ยครับ
รถพังเลยไอ้ตอนซ่อมรถดิ เอากล่องซ่อมมา
เดี๋ยวผมว่าต้องมีลากเอ๋อองลากเอ๋ออ่ะ ฮัลโหลครับอันนี้เดินยังไม่ตรงเลยนี่ไม่น่าไหวนะครับเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูยังเวียนหัวอยู่เลยเนี่ย
ฮัลโหลครับคุณ
ร้อยเนี่ยกูโดนเจอไปเยอะวันนี้
เมื่อกูอ่ะ
ไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้า
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะครับ
สักยกไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขึ้นนี่ขึ้น
เฮ้ยจอดใจเย็นจอดใจเย็น
เอา
หมอบอกให้เรา
แล้วกัน
ผมว่าให้เด็กเดินสะดวกกับพี่จอร์จเชื่อผมดิพี่ตัวใหญ่แล้ว
ไว้ก่อน
อันนี้จอร์จซาร่าหรือเปล่า
000023
ไปพี่มีแต่เรื่องแต่ราวโอ้โห
มึงซ่อมรถแล้ว
แล้วพี่ซ่อมแล้ว
เออ
เมื่อกี้มันขับมาเว้ยมันมาชนผมแล้วทีนี้มันชนคนตายสองคนแล้วเพื่อนมันก็ไปรับผิดชอบ แล้วเดินมาหาเรื่องผมเลยบอกว่าเฮ้ยเอากล่องซ่อมมาดิอันนึงกล่องซ่อมมาดิซึ่งผมกำลังจะขับออกมาข้างนอกแล้วผมไม่รู้
แล้วไม่ประเด็นคือแล้วไอ้คนนี้มาเนี่ยคือใครเนี่ย
ไอ้หมูไงไอ้หมูจะไปไหนเนี่ยกูจะไปรับงาน
ผมโดนตีนเมื่อกี้ผมเลยขึ้นมาก่อน
ไปส่งหน้าโรงพยาบาลแล้วกัน มีของยังเนี่ย
มีแล้วพี่
แล้วออกแก๊งเก่ายัง
ยัง
รีบทำรีบเคลียร์นะ
ไอ้หมูอยู่แก๊งไหนวะหมู
โคอีกพี่
อ๋อแล้วไปเกี่ยวอะไรกับไอ้ตอสวะมันเป็นมึงเป็นน้อง OC มึงเหรอตอส
ใช่ครับ
อ๋อ ไอ้หมูจ่ายตอสด้วยเหรอ
ใช่ครับพี่
โอเค
ผมบอกเขาแล้วว่ามีอะไรโทรมาเบอร์00023
เดี๋ยวนะ ตัวเรามึงรู้จักกันจริงๆไหมเนี่ย
รู้จัก
รู้จักครับรู้จัก
อ๋อโอเค อ๋อไอ้หมูอยู่โคอีเหรอ
ใช่ครับพี่
อยู่เสียไม่ได้
พี่ผมมีสองคนครับพี่
ฮะ
พี่ผมมีสองคน
คือยังไง
พี่ต๊อดกับ อิทธิเดชครับพี่
อ๋อ
คนเดียวกันปะ
เออ
ไอ้เหี้ยนั่นชื่อจริงกู
อ๋อ
โธ่หมอย้อนทำไมจำไม่ได้
<coughs> ใช้นามสกุลรามวินิตได้นะครับหมอ
อุ้ยตายเลย
<laughs> หยอกครับหยอกครับหยอกฮัลโหลหมูลงก่อน